มีความเชื่อของคนโบราณที่เล่าขานกันมานะคะ ว่าเหรียญสตางค์มีพุทธคุณค่ะ คนโบราณเขาจะเอาไปผูกแขนเด็กนะคะ เขาได้สายสิญจน์ผูกแบบนี้ค่ะ ไปผูกแขนเด็ก เพื่อป้องกันวิญญาณร้ายมารบกวนเด็กทารกนะคะ เด็กทารกที่เกิดใหม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ยายเก๋จะพามาชมเหรียญสตางค์นะคะ เหรียญหนึ่งสตางค์ค่ะ เป็นของโบราณเก่าแก่ เก่าแก่มากเลยค่ะ พศสองสี่หกหก สองสี่เจ็ดสอง สองสี่เจ็ดแปด นะคะ ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญ ความร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีความเชื่อของคนโบราณที่เล่าขานกันมานะคะ ว่าเหรียญสตางค์มีพุทธคุณค่ะ มีพุทธคุณด้านป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เป็นเรื่องเล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณค่ะ